เอ้า หมุนตัดนะครับ นี่ครับ กับวงเดือนนะครับผม นี่ตัวแท้ครับ โอ้ย เสียดายครับ ตัดไปบ้าน นี่ครับ ออกมานำสีครับ นี่ครับ หนูนี่ก็ นี่สิแม่นอี นี่ห้อยเขา ยิงหนูในป่าอ้อยครับ มันก็จะได้ห้อยครับ ปู้นครับ กองเขาเฮานะครับ ครับ กองเขาเฮา ประมาณ 3 เมตร 4 เมตรได้ครับ ครับผม นี่ก็ ทางนี้บ่มีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปพี่นะครับผม นี่สิมีอีแต๊บนะครับ นี่ครับ มีทางข้ามหนูอยู่ครับ นี่ครับ โอ้โห ครับ เห็นบ่ บ่วงครับ นี่บ่วงนะครับ แล้วก็นี่ก็ที่กับวงเดือนครับ นะครับ นี่ครับ นี่ทำงานบ่นะครับ เหยื่อเขาใส่เป็นเหยื่อมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ แล้วก็บ่วงนำครับ บ่วงดีด บ่วงซิ่งเขานี่ครับ บ่วงครับ คือสูงพอ ต่ำบ่สูงปานใดนะครับ คันแล่น คันหนูแล่นข้ามก็บ่ค่อยพลาดนะครับ แล้วก็พู้นครับหลังหนึ่ง นี่ตอนใส่แล้วเมื่อกี้นะครับ ใส่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ใส่แล้วนะครับ ทางหนูก็โอเคนะครับผม มีหนูแท้ครับ แต่ว่าหนูใหญ่หนูน้อยครับ มันดูเท้าๆ นะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ วงเดือนเฮานะครับ นะครับ เห็นบ่ เหยื่อหัวมันครับ นี่ครับ เบิ่งที่ทำงานบ่นะครับ หัวมัน ทางด่วนเลยครับ เส้นนี้ มีหนูแน่นอนครับ แต่ว่าสิเป็นหนูน้อยหรือหนูใหญ่นะครับผม รอลุ้นรอชมนำกันนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีบ่วงนำนะครับ มีบ่วง มี โอ้ คันใส่หนาปานนี้ก็จะ คันมีหนูก็คิดว่าบ่พลาดนะครับ ที่สำคัญมันอ้อยเขายิงครับ ทั้งอ้อยเขายิง ทั้งดักบ่วง ทั้งดักวงเดือน แต่ว่านี่เฮาสิเป็นไดนะครับ ผมบ่ทันใส่ ผมว่าสิเอากะปูมาใส่นะครับ ผมเลยลองเหยื่อมันลองเบิ่งก่อนนะครับ มันสำปะหลังเฮานี่ล่ะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ พู้นครับ กองหนึ่งนะครับ กองเขา พู้นครับ อยู่ในนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมว่ามีอีแต๊บหลังหนึ่งนะครับ อยู่นี่แม่นบ่นอ ตรงนี้มันเป็น โอ้ อยู่พี้ครับ อยู่พี้ อยู่พี้ครับ อยู่พี้ครับ มีดอกวงเดือนครับผม นี่ครับ นี่ครับ มีห้อยหนูอยู่ครับ แล้วก็อ้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันมีทางหนูอยู่นะครับผม นี่ครับ หนูมีแท้ครับ หนูในป่าอ้อยครับ นี่ครับ นี่ มันมีหนูอยู่นะครับ ผมก็เลยว่า นี่ครับ นี่ ผมเลยใส่ วงเดือนไว้นะครับ หม่องใดเนาะ บาดนี้เหยียบเองซะเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ โอ้ย พุ่นครับ มันมีหนูอยู่ครับผม ใส่ละ ผมใส่วงเดือนไว้แล้วนี่แหละครับ โอ้ มีคนใส่บ่วงครับเดี๋ยวนี้ ว่าคนมาดักบ่วงตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมว่ามันใส่ไปรอๆ นี่แหละครับ เห็นไหม หนูมีแท้นะครับ เอ๊ะ หม่องใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวนะครับ มันใส่วงเดือนไว้เลาะๆ นี่นะครับ ว่างั้น โอ้ย หม่องใดเนาะบาดนี้ครับ ลงเลย โอ้ หม่องนี้บ่แม่นครับ หม่องนี้ โอ้ เสียดายแท้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวหม่องนี้ผมย้ายมาใส่ใหม่นะครับ เพราะคนมาใส่แล้ว เพิ่นวนเอา เพิ่นว่าพ้อหนูใหญ่ครับ เพิ่นว่าพ้อหนูใหญ่ เพิ่นวนเอาหลายมื้อแล้วครับ บ่ได้ หมู่ผมสิได้บ่นะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นลุงเพิ่นพ้อหนูใหญ่ เพิ่นวนเอาหลายคืนแล้วครับ วันนี้ โอ้ มันอยู่พี้ครับ อยู่พี้ อยู่พี้ พี้ครับ กองข้าวเฮาอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่วงเดือนไว้นี่ครับ บัดใด อยู่พี้ครับ อยู่พี้ นั่นครับ นั่น นั่น นั่นครับ วงเดือนเฮานะครับ ใส่ไปนี่นะครับ มันครับ มันมีทำงานบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะขวาดหญ้าไว้ก่อนครับ มันสิหลงนะครับ นี่ครับ มีวงเดือนเราต้องขวาดหญ้าไว้ ขวาดใบอ้อยไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะละ ตอนนี้ขี้ขโมยครับรถ นี่ครับ นี่ครับ วงเดือนให้ไปเป็นสีนะครับ แล้วก็มันมีทางมานี่นะครับ แต่ผมว่ามันหลังนี้มันอยู่นี่แหละ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่หลังหนึ่งครับ นั่นหลังหนึ่งครับ ย้ายที่เลยนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง อ้อยตกๆ นะครับ เอาครับ เป็นไง มาเยี่ยมมายาม มายามนำกันครับ มื้อแลงยามบ่วงกับยามอีแต๊บนะครับ แล้วก็เบิ่งกองข้าวเฮานำนะครับ นั่นครับ กองข้าวเฮากองหนึ่งนะครับ ผมอยู่ในพู้นครับ พู้นครับ โอ้ เห็นบ่นะครับ โอ้ย เสียงหยังกัดเขาอ้อย ตะเว็นปานนี้ติ บ่แม่นอีหลีครับ เสียงหนูกัดกออ้อยครับ ปะโถ มาจั่งว่าแท้ ปาดโถครับ ตะเว็น 3-4 โมงอยู่นะครับ เอ๊ะ มันก็สิมีอีหลีครับ บ่เห็นหวยนะครับ บ่เห็นขวยมันนะ เสียงกัดกออ้อยอยู่นี่ครับ โอ้ย มาซ่างว่าแท้ นี่มันสิเป็นหายเป็นขาดปานนั้นติ มันหิวครับ สิมันหิวคือคนนี่บ่ ผู้หลับผู้นอน ผู้บ่หลับบ่นอนมันติ นี่ครับ ฮูหนูก็กิน ฮูใหญ่นะครับนะ นี่ครับ ฮอยกัดมันขึ้นนะครับ นี่ครับ ใหม่ๆ นี่ครับ โอ้ มีโตแท้ครับ หนูอยู่นี่ นี่ครับ มันไปจังซี่ครับ นี่ครับ มันไปนี่ครับนี่ หนูลงไปนี่นะครับ เอ้า เบิ่งนำกันครับ มื้อแลงสิเป็นจั่งใด เป็นออกหมู่หรือออกจ้านะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันใส่บ่วงไว้นี่ครับ หลังหนึ่งนี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ มันมานี่นะครับ มันมาเส้นนี้ ต้องแล่นเข้านี่นะครับ นี่ นี่ครับ มันมานี่ครับ มันต้องตัดแล่นมานี่นะครับ แล่นมานี่ต้องเข้าบ่วงหลังนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ ไม่คือว่าสิเป็นหนูน้อยครับ แล้วบ่เฮ็ดบ่วงใหญ่นะครับ นี่ครับ บ่วงอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ บ่วงครับ นี่ครับ มันสิมีตัวได้ลุ้นนำกันบ่ครับ มื้อแลงนะครับ เบิ่งครับ พุ้นครับ ทางหนูเข้าไปข้างในพุ้นครับ เบิ่งครับ เบิ่งมื้อแรกนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มันยิงมื้อแรกครับ อยู่กับนานี่ครับ อยู่นานะครับผม แล้วก็นี่ครับ ทางหนูนะครับ โอ้ย โทรศัพท์ก็สิเต็มนะครับ นี่ทางหนู อันนี้ทางเฮานะครับ นี่ครับ บ่วง เฮาใส่ไว้นี่นะครับ บ่วง แล้วก็มีกองข้าวบ่เนาะนี่เนาะ มีกองข้าวนำครับนะครับ กองข้าวเฮากองไว้พุ้นนะครับ กองข้าว นี่บ่วงนะครับ แล้วก็มีอีแต๊บบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่กองข้าวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กองข้าวกองหนึ่งนะครับ กองข้าวเฮานะครับ ย่างมากองข้าว 20 กว่ากองนะครับ 10 กว่ากอง 20 กองเลยนะครับ แล้วก็หม่องนี้เขาเจ้าห้วยแล้วนะครับ เรียกว่าห้วยมันฝั่งพุ้นนะครับ ผมอยู่ฝั่งในนะครับ แล้วก็เข้าไปในนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีอยู่หั้นหลังหนึ่งครับ นั่นครับ เสียกผูกอยู่นะครับ พอเข้าไปนะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้ครับผม คือเบิดนะครับ ออกทางนี้นะครับผม เดี๋ยวสิไปสาปลาครับบัดนี้ นี่โฟมมันนี่นะ โอ้ โฟมไม้เขานะครับ เอ๊ะ แล้วนี่มันมีครับ มันได้ใส่บ่นอ อีแต๊บนี่เนาะ เดี๋ยวครับ มื้อแลงสิลองเบิ่ง สิได้ยิงบ่นะครับ หนู บ่สิตอกมาสั่น เขาว่าเขาสั่นคักแล้วนะครับ ตอก บ่ได้มานาเจ้าของจักเทื่อครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ออกแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ป่าอ้อยครับ นี่นาเจ้าของนะครับ เฮ็ดหยัง ฮะ ห่างครับ ผู้ใดมาห่างครับ บ่น่าบ่เคยได้กินจักเทื่อนะครับ มีแต่ผู้อื่นนะครับ เห็นตัวแล้วบัดนี้ นี่ชีวิตป่าบวกนี่นะครับผม โอเคครับ ในการแรงยังติดตามนำกันนะครับ ยามนำกันนะครับผม โอ้ ชีวิตมันสิแห้งบ่ล่ะครับนี่ โอเคครับ เบิ่งนำกัน ยินดีพ้อกันมื้อแลงครับผม